รีวิวฟันหน่อยดีกว่า ตอนนี้จะครบ สอง ปีแล้วนะคะ ที่กี้ทำฟันกับคุณหมอป่องแห่งฮาชิเดนทัลคลินิกนั่นเองนะคะ กี้ทำสิบซี่นะคะ ฟันบนนี่กี้ทำเบอร์สองนะคะ เป็นเซรามิกนะคะ แล้วก็ข้างล่างเป็น composite อยู่ เท้าความหน่อยดีกว่าทำไมกี้ถึงเลือกทำฟันกับคุณหมอป่องที่ฮาชิเดนทัลคลินิกนะคะ อันดับแรกคือไปแล้วอะคือคุณหมอให้ข้อมูลดีมากๆนะ พอเขาตรวจฟันใช่ปะเขาก็จะรู้เลยว่าเราเป็นคนกินเปรี้ยว เราเป็นคนกัดฟัน เราเป็นคนแปรงฟันแรง อันนี้คือ มัน touch ใจมากแล้วก็ทำให้เราแบบอยากทำฟันกับเขา แล้วก็อีกข้อหนึ่งที่ทำก็คือกี้หาคลินิกที่กอฟันน้อยมาเยอะมากๆนะคะ ที่ฮาชิเดนทัลคลินิกนะคะ ก็จะกอฟันแค่ ศูนย์จุดห้า ถึง ศูนย์จุดแปด นะคะ ซึ่งกี้ชอบมากๆ แล้วก็คุณหมอป่องก็เป็นคนที่น่ารักกับกี้มากๆเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็ได้ทำกิจกรรมร่วมกันหลายอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นแบบว่าเป็นสปอนเซอร์มิตรทานด้วยกันนะคะ ได้ไปเที่ยวหลายที่เลยต่างๆนะคะ คุณหมอป่องเป็นคนที่น่ารักมากๆนะคะ ทุกคน แล้วหลังจากนั้นนะคะ ก็แนะนำคนไข้มาทำกับคุณหมอป่องเยอะมากๆเลยนะคะ ทั้งคุณหมอป่องแล้วก็คุณหมอคุณะนะคะ เคสแรกนะคะ เริ่มต้นด้วยน้องโอปอนะคะทำไปทั้งหมด ยี่สิบ ซี่นะคะ บนล่างนะคะ น้องโอปอมีปัญหาคือฟันแบบว่าเป็นคนฟันสั้นมากเลยนะคะ เวลายิ้มไม่เห็นฟัน แล้วก็เป็นคนที่ไม่มั่นใจมาก หลังทำคือยิ้มสว่างวาบเลยนะคะ ทุกคน เคสที่สองนะคะ พี่ยุ้ยนะคะทำไปทั้งหมดแปดซี่นะคะ ทุกคน ยิ้มน่ารักมาก และเคสที่สามนะคะ น้องฟ้าใสทั้งหมดนะคะ ยี่สิบ ซี่นะคะ คือสวยขึ้นเยอะมากๆ น้องฟ้าใสก็มีปัญหาคือแปะ composite มารู้สึกแบบมันเริ่มฟันไม่สวย แล้วก็เป็นฟันเหลืองๆข้างในนะคะ ทุกคน ก็เลยตัดสินใจมาแก้กับคุณหมอป่องนะคะ เคสที่สี่นะคะ ก็จะเป็นน้องมิวนะคะ น้องมิวมีปัญหาฟันเหลืองแล้วก็ฟันยืดทำไปเบอร์สองนะคะ เป็นแปดซี่คือสวยขึ้นเยอะมากๆเลยนะคะ พี่ซอนย่านะคะ เป็นเคสที่ห้านะคะ พี่ซอนย่าก็ทำทั้งหมด ยี่สิบ ซี่นะคะ คือยิ้มมั่นใจสว่างวาบเลยทำเบอร์หนึ่งนะคะ แล้วก็เคสที่หกนะคะ ก็เป็นพี่ป๊อปนะคะ พี่ป๊อปก็ทำไปทั้งหมด สิบ ซี่นะคะ คือตอนแรกจะมาทำบนล่าง ยี่สิบ ซี่นะคะ แต่ฟันล่างยังมีปัญหาอยู่ก็คือต้องจัดฟันนะคะ เดี๋ยวพี่ป๊อปจะกลับมาจัดฟันอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็ น้องมาร์กนะคะ น้องมาร์กก็เป็นเคสผู้ชายนะคะทำไปทั้งหมด ยี่สิบ ซี่กับคุณหมอคุณะนะคะ เป็นเบอร์หนึ่งนะคะ สว่างสุดเลยทุกคน น้องมาร์กมีปัญหาฟันถอยมาก เพิ่งจัดฟันเสร็จนะคะ แล้วก็มาทำ composite ต่อนะคะ ทุกคน หลังทำคือคุณหมอออกแบบให้แบบยิ้มเห็นฟันชัดขึ้นเยอะมากๆเลยนะคะ เคสสุดท้ายนะคะ พี่แจ็คนะคะ มาจากนอร์เวย์เลยนะคะ ทุกคน มีปัญหาเรื่องฟันห่างนะคะ พอหลังทำคือยิ้มสวยขึ้นเยอะมากๆเลยนะคะ ทุกคน ทำไปเบอร์สองนะคะ ทั้งคุณหมอป่องคุณหมอคุณะนะคะ น่ารักมากนะ ใครที่สนใจนะคะ อยากทำฟันนะคะก็ติดต่อผ่านกี้ได้นะคะ ที่ ไลน์ แอท เอ็น พี เอฟ หกศูนย์ศูนย์ห้า เอฟ นะคะ กี้ก็ยินดีเต็มใจให้บริการเหมือนเดิมนะคะ ทุกคน มากี้บิวตี้กูรู คอนเทนต์ศัลยกรรมที่ทำให้คุณสวยปังไม่พังแน่นอนค่ะ